สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะ มื้อนี้เฮากะสิไปถวายเงินคือเก่า แล้วก็สิไปอัปเดตห้องน้ำ แล้วก็สิไปอัปเดตกุฏิเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ หลังจากที่เฮาบ่ได้ลงไปหลายมื้อเนาะ พอดีว่ามีพี่น้องเพิ่นก็โอนเงินมาร่วมเฮ็ดบุญนี่แหละ สร้างกุฏิใหม่นำเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาอ่านรายชื่อว่ามีไผแหน่เนาะพี่น้อง คนที่หนึ่งเนาะ ก็เป็นนายไพรัตน์ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ก็ 500 บาท แล้วก็ FC ฝั่งไทยเนาะ เพิ่นบ่ออกชื่อเนาะ อันนี้เพิ่นโอนมาบ่ออกชื่อ ก็ 200 บาทเนาะ แล้วก็นายอาทิตย์การงานเนาะ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ก็ 2,300 บาท แล้วก็นางสาวขวัญตา พรหมลินทร์ และครอบครัวเนาะ 500 บาท ก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเด้อ ขอให้ผู้ที่ร่วมทำบุญแล้วก็ผู้ที่เบิ่งคลิปอยู่เนาะ มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อ คิดอันใดก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนาเนาะ อนุโมทนาเฮ็ดบุญสร้างกุฏิใหม่ในมื้อนี้ก็ขอให้สุเจ้าพบแต่ความสำเร็จเนาะ ให้เจริญ เจริญยิ่งชุดยิ่งขึ้นเด้อ สุขกายสบายใจ ทานมามื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลงเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวยเนาะ ไปะ บัดนี้เฮาก็สิพาลงไปทางวัดเนาะ ไปถวายให้เพิ่นหั้นแหละ แล้วก็สิเอารายชื่อนี่เนาะ ให้เพิ่นอ่าน แล้วให้เพิ่นให้พรเนาะพี่น้อง แล้วก็สิไปอัปเดตห้องน้ำ แล้วก็อัปเดตกุฏิหั้นแหละเนาะ หลังจากที่บ่ได้ลงไปหลายมื้อ แล้วก็พาพี่น้องลงไปเบิ่งไปชมกันเลย มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆ แหละเนาะ สิลงไปยามแลงพี่น้อง ไป บ่เว้าหลายยายห่าง ไปนำกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง โอ้ บ่าวลาวเพิ่นย่างขึ้นไปทางหอแจกเลยเนาะ นี่เฮาก็ขึ้นมาทางหอแจกเนาะพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
จะได้อ่านรายชื่อเด้อ ร่วมสร้างกุฏิ นายไพรัตน์ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม 500 บาท FC ฝั่งไทย 200 บาท นายอาทิตย์ การงาน อำเภอเทพสถิต จังหวัด
จังหวัด
ชัยภูมิ 2,000
2,300
2,300 บาท นางสาวขวัญตา พรหมลิน และครอบครัว 500 บาทเด้อ บ้านหัวยางเฮานี่แหละเนาะ
โดย
เพิ่นได้โมทนาเด้อ สาธุเด้อ กุศลนี่ขอให้เป็นสะพานก้องสะพานทองเที่ยวไต่เด้อ สาธุเด้อ สาธุ สิอวยพรให้เด้อ อวยพรก่อนเนาะ จังนั้น
โดย
สิอวยพรให้เด้อ อาตมาสิอวยพรให้เป็นพรใสอันประเสริฐกุศลเกิดขึ้นแล้ว พรแก้วสีทรงตามแต่ว่าพรอันนี้บ่ได้หยาดน้ำเป็นพรทิพย์10 ประการ ถือเป็นพรบูฮานแต่ปฐมมาแล้วสาธุเด้อขอให้พรดวงแก้ว ทั้งสามให้ลงลำคุณพระพุทธพระธรรมคุณพระสังฆเจ้ามาปกเงาให้อยู่เยิน ให้เจ้าสุขลาบลื่นไพ่โลกอย่ามาขัดแนวใดดีให้ลมพัด <coughs> ลองลอยไปตามน้ำแนวงามแม่เทียมเข่าน้ำกายถูกบาปปากยางบ่ว่าเท้าและนาง ขั้นได้โมทาบริจาคบุญ ล้นลื่นคนเด้อออกคนญาติโยมเด้อสาธุให้คนดีมีแห่งเจริญรุ่งเรืองเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้หายพยาธิโรคาเด้อคิดอันใดสิ่งใดขอให้ดังสมหวังโพ้ยไฟสางยาสุมีมาต้องความเมาเศร้า นั่งเบาหายหายโศกเด้อโลกอย่าเหตุเว้นอย่าพอม่านหายาสุมีเด้อออกเด้อสาธุ อายาน้ำ ยะถาวาลิวาปุลาปาลิปุเรนติสาคาลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปาติตัง ตุมหังคิปะเมวะสะเมนจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปลนะโสญสามานิโสติลโสญถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอาภิวาธนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตโลธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง วาสุโกวายาวัญญาปาลิเทวานานาตังเปทานามัทธายาเอวัง ทิตันติญาตาโยอายัญจะโคทาคีนาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาติคาลตังหิตายาสาธานาโส อุปกัมปติโสญาติธัมโมจะอายังเนทัสสิโต เปตานาปูชาจักกตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนามานุปทินังตุเมหิปุญญังปาสุตังอานาปกันติ
ถวายเงินให้พระเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องอันนั้นเป็นไม้แป้นปูแป้นผ้าหั่นแหละเพิ่นสิเอามาค้ำกันไว้ซะก่อนเนาะเพราะว่าตากแดดไว้เพราะว่าให้มันเหี่ยวให้มันยังหั่นแหละถ้าเอากองกันไว้แล้วมันสิขดมันสิโงนะพี่น้อง มันสิขดโงเนาะ เพิ่นก็เลย ให้
โทรมาอยู่นี่เบิดมือ
เขาเจ้า
ไปหลับบ่ได้
คนเห็นเสาเขาได้ แสดงว่าเราเห็นแล้ว
นี่เนาะพี่น้องเพิ่นจะเอาค้ำไว้สิก่อนเนาะ ตอนนี้หาล้อไม้ค้างนั่นแหละไม้ค้างเพิ่นน่ะเฮ็ดแล้วแล้วแต่ยังมาส่งบ่ได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์อะไรพี่น้อง มันช่วงล็อกดาวน์แล้วเพิ่นบ่ให้ไปใส่เนาะก็เลยยังมาส่งบ่ได้ก็เลยยัง เอาไม้นี่สั้นไว้ก่อนนี่รอเบิ่งกบเบิ่งยังเรียบร้อย อ๋อนี่ ยาปู่ เพิ่น <laughs> อาบน้ำเนาะ อันนี้เป็นเสาเนาะเสาที่ต่อขึ้น
คนขนาดเนาะ
เสาที่ต่อขึ้นนี่เป็นเสาไม้แดงเนาะพี่น้อง เสาไม้แดงเสายาวนี่ 2,000เนาะ เสาละ1,100
มาแล้ววัน
เสายาวนี่5 เมตรตัวนี้เนาะตัวนี้จักเมตรกันนะ ตัวสั้นนี่จักเมตรก็ยา
3 เมตรฮะ3 เมตร 60
3 เมตร 60ตัวนี้5 เมตรเนาะ
5 เมตร 20
หน้า18บ่นี่คือใหญ่โอ
หน้า 18โต๊ะห้น้า19ก็มี
ไม่นะนี่ไม่แดง
หน้า 18หน้า 19 ก็มีไม้แดงเบิดเนาะพี่น้องนี่
ไม้แดงเบิด เพราะว่าบ่ทำไมหังนี่ก็มีแต่เสานี่900 800
ไม้หังเสาละ800-900เพิ่นว่าอันนี้ไม้แดงมันสิแพงแน่เนาะ เพิ่นกำลัง
ครบแล้ว
อันนี้เพิ่นกำลังกบตัวนี้ละกบแล้วเนาะตัวนี้
เพิ่นบอกว่าตกเสานี่บ่เป็นหยังไม่คือมือมันหายาก
อันนี้ภาษีให้ห่วงรถหมอดผมกัน อันนี้พ่นกบแล้วแหละเนาะอันนี้เนาะ
กบแล้วล่ะเนาะ ตอนนี้ขาดอยู่2 เสาเนาะ
จากช่วงเช้าหาแล้ว
เพิ่นยังบ่ได้มาส่ง
เพิ่นโทรอยู่เบิดมือมื้อนี้
<laughs>
พวกเฮ็ดเสาอะไรครับ มันหลับตาปูดตาปูดว่า
โทรศัพท์ครับ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งมันนี่ก็บ่มีรถมีลาง
นี่เนาะเพิ่นกบไว้เรียบร้อยตัวนี้ กบไว้เรียบร้อยแล้วอ๋อไม้แป้นปูนี่ยังบ่ได้อันนั้นเนาะไม้แป้นปู
เขาอุกใจในแป้นปูนี่แหละ เพราะว่าคำเฮาบ่เฮ็ดเนี่ยมันสิเป็นนั่นน่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียน
สแกนเอารถแล้ว
มันสิเน่า
แม่นแม่น
มันบ่มีมันบ่ได้ตั้งไว้
มันสิเน่ามันตื่นน้ำแล้วใช่เข้ากบนี่ให้เข้ากบเลย
ตั้งไว้มัน
เพราะย่านมันเน่า
ให้เป็น
แต่ว่าตอนนั้นก็ว่าในเขาแล้วก็
มันเป็นปูนี่
เรื่องคอในเขาแล้วก็
ภาษี
ว่ากัน
โดย
เพราะว่าเขาสิแล่นล่องแล่นยังไง
ให้เพิ่นแล่นล่องให้เรียบร้อย
เออ เขาสิแบบแล่นล่องมวยมีน้ำมีทมน้ำลายบ่ได้บ่มีป่องเลยนะ
โดย
เขาเฮ็ด จังหวะ
นี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็คิดค่าปูอีกก็15,000เนาะค่าเพิ่นคิดค่าปูนี่แต่ก็ฮู้ว่าสิขอลดเพิ่นได้หรือบ่เนาะเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่า เพราะว่าเฮาก็ย่านเงินแบบว่าบ่พอหลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะเพราะว่า
120
ถ้าเพิ่นคิดค่าสร้างอีกได้พี่น้องสร้างเนาะก็บ่
150แล้วผู้นั้น
ฮู้ว่าสิขอลดได้เท่าใดคำให้เพิ่นปูให้ผู้แหละรอเสารอตรง ค้างเนาะพี่น้องรอค้างรอยัง รอค้างยายตรงเรียบร้อยก็จะให้เพิ่นกบให้ แล้วก็จะให้เพิ่นปูเนาะแต่ว่าเพิ่นสร้างเพิ่นก็คิด15,000พอเนาะถือว่าก็ แพงอยู่แล้วพี่น้อง อีกอย่างเงินที่พี่น้องช่วยเฮ็ดบุญมาเนาะก็ ไม่ว่าย่ามมันบ่พอขนาด ถ้าสิมาจ่ายค่าสร้าง15,000เนาะ อีกอย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามไร่ยามนา แน่ บางคนเพิ่นก็เห็นไร่เฮ็ดนาเนาะ ช่างเพิ่นก็บ่ค่อยว่างปานใดให้เด้ ช่างแบบหลายๆบ่อนเพิ่นก็บ่ค่อยว่างกันไปเนาะ มีแต่เจ้าเดียวนี่พี่น้องว่างเนาะ
มาเสาจะหลุมขึ้นไปโลด
อันนี้ เสาก็ขาดอยู่สองเสา บ่ทันได้มาส่งเนาะ อันนี้ฮะ บ้านใกล้ๆ เพิ่นมาส่งเสาที่ 10 เสา 10 เสาอยู่นี่เนาะ
ผู้ใดมีเฮือนใหม่เลย จังหน่อยสมัยนั้นรวยมีเงิน
มันแบบว่ามันทน มันทน
เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นเทพื้นส่ำใดแล้ว มื้ออื่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิสั่งหินกับทรายเนาะ 800,000 เนาะ รวมกันนั่นแหละ คนละครึ่ง 800,000 เนาะ พอดีแหละ เงินนายทิศการงานเพิ่นฝากมาเป็นเจ้าภาพหินกับทรายเนาะ ก็เพิ่นก็สิได้ไปสั่งมื้ออื่น สั่งมาไว้หั้นแหละ สั่งมาไว้จะหน่อยบ่แม่นหยังดอก ก็เพิ่นสิสั่งมาไว้นี่ย้อนว่า บ้านเฮาเวลาฝนตก ทางมันสิยากหลายเนาะ เข้ามายากแล้วเขาบ่อยากเข้ามาส่งนะพี่น้อง ก็เลยสิสั่งมาไว้ เพิ่นก็เหลือแต่เพิ่นสิก่อห้องหนึ่งใต้ทุนนี่เนาะ เพิ่นสิก่อห้องหนึ่งใต้ทุน เพิ่นสิก่อห้องหนึ่งไว้พุ้น นี่ดิ เพิ่นเทพื้นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หนาเนาะ เพิ่นเทก็ได้ นี่ หลังจากที่อันค้างเนาะ ค้างมาแล้วก็ใส่เสาขึ้น แล้วก็สิวางตรง ย้ายตรง แล้วก็เพิ่นก็สิกบไม้นั่นแหละ ไม้แป้น แล้วก็เพิ่นก็สิปูแป้นให้ แต่เพิ่นปูแป้นให้เนาะ แต่เพิ่นก็คิดราคา 15,000 พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเว้าไว้ให้นะ ช่างเพิ่นว่าช่างที่เฮ็ดอันนี้แหละนี่ เพิ่นคิดเป็นช่วงเป็นช่วงได้ บัดเข้าพาอีกเด้บัดนี้ ย้ายมา 18 อีกเด้ โอ้ ค่าสร้างก็ถือว่า
เป็นชุด เป็นชุด
เป็นชุด เป็นชุดเนาะ
งงคือกันเนาะ ช่าง
เป็นชุด เป็นชุดยังวะ ก็ว่าอะไร คันเหมารวมผัดบ่มีเงินจ่ายเขารวดบัดเดียว ก็ต้องจ้างเป็นชุด เป็นชุด พอได้ก็จ้างไปอันนั้น นี่เนาะพี่น้อง ก็ยังบ่มีหยังคืบหน้าเนาะ เว้าแน่ๆ ก็ช่วงนี้ก็ช่วงพยาธิระบาดแน่หั้นแหละ ไม้ก็มาบ่ครบ เฮ็ดแล้วแต่มาส่งบ่ได้ อย่างไม้เสานั่นคือกัน เจ้าหนึ่งเพิ่นเฮ็ดหับ 10 เสาเนาะ ก็มาแล้ว 10 เสา เหลืออีกสองเสา ยังบ่ทันมาเนาะพี่น้อง เสายาวสองเสาบ่ทันมาเนาะ ส่วนใหญ่เพิ่นสิเอาเป็นไม้แดงหมดเลย ผู้แหละ ถ้าเสามาไม้คางมาเรียบร้อย ผู้แหละจะสิเห็นความคืบหน้าขึ้นกว่านี้เนาะพี่น้อง ก็นี่แหละ ประมาณนี้แหละ ยังบ่ทันคืบหน้าปานใดเนาะ แต่เทแต่นั่นแหละฮะ เทแต่พื้นไว้เนาะ จักคำมันเทพื้นไว้ เพิ่นเฮ็ดหยังร้อย เพิ่นสิก่ออีกห้องนึง เพิ่นว่า อยู่ใต้ทุนเนี้ย ที่เหลือกะปะเป็นโล่งเลย อันนี้สิเป็นส่วนของห้องน้ำเนาะพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นนั่น เพิ่นสิก่อห้องอีกห้องหนึ่งอะไรเนาะนี่ หรือว่าบ่แม่น บ่น่าจะแม่นนะพี่น้องเอ้ย ส่วนห้องน้ำเนาะก็คืบหน้ามาหลายเติบแล้วเนาะ ก็เพิ่นก็มุงหลังคาแล้ว แต่เพิ่นโอ้โถส้วมก็ใส่แล้วดอกอะนะ มุงหลังคาแล้วเนาะแล้วก็โบกแล้ว ฮะเนาะลายสื่อเนาะโอ้ยบ่เห็นหุ่งปานใดพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ทาสี
ยังบ่ทันสีเนาะ วันจันทร์วันที่3เดือน5พศ2564พระทองสิงห์รัตนธรรม โมผู้พาสร้างศรัทธาสร้างพ่อออกทอมแก้วธรรมคุณ และแม่บุญ แม่ทุมบุญภู พร้อมครอบครัว950 US เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เขียนไว้เนาะ แล้วก็พ่อออกสมใจ ไพไกรสอนพร้อมครอบครัว800 US เนาะพี่น้อง วันที่3เดือน5ปี2021นี้เนาะรายสื่อผู้ที่เพิ่น อนุโมทนาเป็นเจ้าภาพเนาะร่วมเฮ็ดห้องน้ำอะไรเนาะ ก็มีอยู่ สองครอบครัว มาจาก USA เบิ้เนาะพี่น้อง นี่ ก็ถือว่าใหญ่อยู่ได้แผ่นอัน นั้นนะเพิ่นก็ใส่แบบอย่างหนาเนาะ แบบดีเลยแหละแผ่นลูซิ่งหลังคาเหล็กแบบอย่างหนาแล้วก็แผ่น อันนี้ก็มันมีแบบ จักเม็ดเท่าได้หน้ามือน่ะข้อยก็ลืมเลยเนาะมันมีแบบหนาแบบบางเนาะพี่น้อง แบบบางมันก็จะถึกเนาะ แบบหนา
เมตร40
แบบหนามันก็สิ แพงแน่เนาะ บาทนี้ก็เพิ่นก็ ฮะเดสะโครกเพิ่นก็เอาแบบนั้นเนาะ สะโครกเพื่อห้องน้ำแบบว่าเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อเฒ่าเพื่อแก่อะไรว่าง่ายๆเนาะ นั่งย่อๆมันลำบากสิได้นั่งแบบสิเอา แต่บ่ได้กดได้พี่น้อง นั่งแบบสิเอาแล้วสิใช้น้ำราดเนาะวันนี้เนาะแต่ยังบ่ได้ปูแต่กระเบื้องเนาะกระเบื้องนี่เพิ่นก็ว่าซื้อมาแต่กระเบื้องปูพื้นเนาะ ส่วนกระเบื้องฟ้านี่คือสิบ่ได้ใส่เพิ่นว่า บ่ได้ใส่ งบบ่มีเพิ่นว่าตัวนี้ อันนี้เป็นห้องอาบเนาะ ห้องอาบก็ห้องใหญ่อยู่ นี่เป็นห้องถ่ายเนาะพี่น้องภาษาเราว่าห้องถ่ายเนาะ บาดนี้ส่วนห้องน้ำก็ต้องกระขาดอีกสีแล้วก็ กระเบื้องอันผ้า
ขาดสี
ขาดสีกับกระเบื้องผ้าสองอย่างเท่านั้นเนาะที่เหลือพอเบิด ที่เหลือพอเบิดแล้วเพิ่นว่า นี่เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเพิ่นที่ใส่แผ่นขาวๆแบบนั้นเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันสื่อสำหรับสื่อที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพสร้างนี่กันเนาะ ก็ยังสิบ่ค่อยแจ้งไปได้เพราะว่ายังไม่ได้ทาสีนี่พี่น้อง ต้องทาสีก่อนเนาะจังสิเห็นแจ้งเนาะ ศรัทธาสร้างนะพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เพิ่นกระโบกแล้ว บัดนี้ก็เหลือแต่ปูกะโลกะโลนี่เพิ่นสั่งมาแต่ กะโลปูพื้นเนาะกะโลพาผัด ยังบ่มีงบนะพี่น้องวันนี้ก็เลย ปูพื้นก่อน นี่เนาะพี่น้อง แล้วบัดนี้เพิ่นก็ ปูกะโลแล้วเพิ่นใส่ประตูเนาะ ขาดสีกับ กระเบื้องผ้าที่แบบว่าเวลาเขาอาบน้ำเอายังแบบว่ามันกระเด็นมันสิบ่เปื้อนนะพี่น้อง นี่ รวมถึงค่าสร้างค่ายังเบิดนี่พี่น้อง ก็ลายอยู่ใด หัวห้องมันก็ห้องใหญ่อยู่เนาะ โอ้บัดนี้เราก็สิได้มืองานแล้วบัดนี้เนาะหลังจากที่ถวายเงินเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะสิได้เมื่อพาอัปเดตเบิ่งห้องน้ำแล้วก็เบิ่งนี่เนาะ บัดนี้ปูนเด้ สิก่อห้องหนึ่งก่อนบ่ สิก่อมื้ออื่นนี่ดอก
บ่แล้ว เขาเห็นแล้วกูแล้วจังก่อน
โอ้นึกว่าสิก่อก่อน
เขาตั้งเสาขึ้นแล้วเห็นแล้ว
แม่นะเนาะเห็ดขบวนแล้วจังก่อ
เออ ก็มันนี่จะว่าบ่ อะไร
ย่าสิก่อห้องนี้
เออห้อง
เออ
นี้เป็นห้องนอน
เออ
ไผถือว่าไผมาอยู่ก็ย่านะ ถือว่าเขาตายหรือว่าเขาเฒ่าเขานี้คนใหม่ก็มีผู้มาแทนอยู่แล้วเป็นวัดเนาะ
โดยแม่แหละ
มันบวชอยู่แล้วผู้มาห้องในวัดว่าอะไร
โดย
อยากให้ครูบาเสือแบบผู้เฒ่าแน่ มานอนอยู่นี้ห้อง ตั้งเทิงแบบจัว
บัดอายุหลายเนาะขึ้นหัวกระไดยากละสิ ก็พออยู่แล้วว่าดินบล็อกอะนะ
จังว่า
น่าสิพอ บ่พอกับจักน้อย
พ่อก็ได้ซื้อมาซื้อ ก็ห้องนี้
การนี้เนาะพี่น้องเรือเพิ่นสิสั่งวงกบแล้วก็สิสั่งประตูเนาะหลังจากที่มายังเรียบร้อยใส่ผ้าใส่ยังเรียบร้อยเนาะ
เขาให้ เขาไปหันไปนี่ไปนี่เขาหลอกเขานี่ มันก็แล้ว ขึ้นบ่ได้
โดยแม่นแหละ ความ น้ำสร้างใหม่นี่แห้งดีบ่
โอ้ยแห้งเลย นี่จะให้เขามาอาบอยู่ ต้นนี้บ่ให้เขาอาบ
โอ้
จะให้หูมันปึ่ง
โดย
โอเคอยู่แล้ว นี่แต่ว่า หากันหาแท่งน้ำได้แล้วก็ เอาอันเครื่องกรองน้ำซะ กองหนึ่ง
<laughs>
ตั้งอยู่วัด
เครื่องกรองน้ำแบบกินนี่บ่
แบบกินเองนี่แหละ
โดย โดย นี่เนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็สิเมื่อแล้วเนาะก็ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนหลายๆเด้อที่ร่วมอนุโมทนาเฮ็ดบุญนำเนาะเรื่อยๆเรื่อยๆมาเนาะเบิดสุขุสุคนให้เนาะที่มีชื่อเสียงเรียงนามที่เฮาเอ่ยมาแต่ตั้งแต่แรกๆจนมาฮอดมื้อนี้เนาะขอให้เจ้าจงเจริญเจริญร่ำรวยเงินทองเนาะคิดอันใดก็ให้สมมุ่งมาตรปรารถนาเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความสบายใจเนาะ ทานมาสำใดให้ไหลขึ้นไปเป็นล้านร้อยล้านเด้อสาธุสาธุเด้อสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อน กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งพร้อมเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเราแล้วก็เพื่อเห็นเรามีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งให้ชมเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง